สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรู้ดวงนะคะ อยู่ในส่วนของ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮะนะคะ เรามาดูดวงของคนดังต่างชาติกันนะคะ โดยใช้หลักของการดูดวงจีนนะคะ ในคลิปนี้เราจะดูดวงของคิมเทฮย็องกันนะคะ คิมเทฮย็องเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องที่ค่อนข้างที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีคนให้การจับตามองเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปดวงของคนที่ประสบความสำเร็จว่าทำไมในช่วงระยะเวลานี้เขาตัวเขาเองถึงโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เรามาดูรูปดวงกันนะคะ คิมเทฮย็องนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2538 นะคะ ลักษณะรูปดวงเนี่ย เนื่องจากเขาเกิดปี 2538 เนี่ย ก็จะเป็นธาตุไม้นักษัตรกุลนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดปีกุล ถ้าถามลักษณะรูปดวงแบบนี้คือยังไงนะคะ ถ้าเรามองรูปดวงเนี่ยก็จะมีตำแหน่งวันเกิดกับปีเกิดก็คือเป็นธาตุไม้นะคะ ธาตุไม้อิ๋มเนี่ย2ตำแหน่ง คือตำแหน่งปีเกิดกับตำแหน่ง วันชะตาเกิดนะคะ ปกติการดูดวงเนี่ย ถ้าเราจะดูโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะดูที่ปีเกิดนะคะ เพราะเราจะไม่รู้วันเดือนปีเกิด เวลาการพยากรณ์หรืออะไรต่างๆ ก็จะเน้นในเรื่องของการดู ในส่วนของเกิดปีกุล ปีชวด ปีฉลูอะไรก็ว่ากันไป เป็นลักษณะของการดูแบบนั้น แต่ถ้าสำหรับการดูเป็นดวงชะตาหรือรูปดวงจริงๆเนี่ย ก็จะต้องดูที่วันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการตั้งดวงชะตาจะต้องวางครบนะคะ ก็จะมองเห็นรูปดวง รูปดวงคือการมองรูปดวงในพื้นฐานชะตาเกิด แล้วก็รูปดวงในช่วง เดินดวงชะตา ถามว่าพื้นดวงในเรื่องของดู เรื่องของ รูปดวงกับ เดินดวงชะตาเนี่ยมันต่างกันยังไง ดูรูปดวงก็คือพื้นฐานครอบครัวนะคะ ในช่วงวัยเด็กเลยตั้งแต่เกิดมา ก่อนที่จะเริ่มประถมในส่วนเรื่องของการเดินดวง ในฐานตัวแรกนะคะ ก็คือเดินดวงชะตา เพราะฉะนั้นรูปดวงถ้าชะตาดีบางคนเดินอยู่ประมาณ2ปีแรก บางคนเดินที่รูปดวงอยู่ประมาณ3ปีแรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรูปดวงเนี่ยเราจะไว้ดูสำหรับเรื่องของครอบครัวฐานกำเนิดแล้วก็พ่อแม่นะคะ เด็กคนหนึ่งที่จะเกิดมาแล้วจะดีไม่ดีหรือจะส่งเสริมพ่อแม่หรือไม่ส่งเสริมพ่อแม่หรือเกิดมาในช่วงระยะเวลาพ่อแม่กำลังทำอะไรอยู่ อันนั้นจะดูลักษณะรูปดวงนะคะ แล้วก็บ่งบอกความเป็นไปของนิสัยใจคอความชอบ อันนั้นเป็นพื้นหลัก ส่วน ก้นลึกของหัวใจ ว่าเราต้องการอะไรเราต้องการจะเป็นสิ่งใดเราจะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นแค่ไหน ส่วนเรื่องของรูปดวงดูลักษณะของนิสัยพื้นฐานแต่เดินดวงชะตาดูในลักษณะของท่าที่คุณเดินณเวลาขณะนี้ชีวิตคุณจะพบเจอกับเรื่องอะไร และกำลังก้าวเข้าสู่เรื่องราวอะไร และความเป็นไปในช่วงระยะเวลานั้น ความตัดสินใจการคิดการลงทุน ความ เป็นไป หรือสิ่งที่ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเป็นรูปแบบไหนอันนั้นจะดูในเรื่องของ ดวงชะตากันสักนิดนึงนะคะว่าในช่วงเดินดวงชะตาเนี่ยเมื่อเราเดินดวงชะตาเราก็จะรู้ว่าช่วงเดินชะตานี้นะเราสมควรที่จะทำอะไรที่จะสามารถกอบโกยทำรายได้หรือประสบความสำเร็จแค่ไหนนะคะอันนี้เราทำความเข้าใจในเรื่องของรูปดวงกับเดินดวงชะตากันนะคะคิมเทยองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เกิดมารูปดวงชะตาตำแหน่งปีเกิดกับเดินดวง กับตำแหน่งปีเกิดกับวันเกิดเนี่ยจะเป็นธาตุเดียวกันก็แปลว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความโดดเด่นกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีคนให้การสนับสนุนหรือตัวเองเป็นคนที่ผลักดันตัวเองเสมอ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเขาจะทำกับ ในสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำการ present อะไรต่างๆเขาสามารถทำได้นะคะมีความสามารถทางด้านนั้นโดยเฉพาะตำแหน่งวันชะตาเกิดเขาเกิดปีแม่ วันมะแม่นะคะปีกุลเนี่ยจะเข้าหลักฮะกัน ที่สำคัญหลัก ประเด็นหลักเนี่ยนะคะพื้นดวงรูปชะตาตรงนี้แต่ตำแหน่ง เดือนเกิดนะคะของเขาเป็นขึ้นใช้ขึ้นใช้ก็คือเป็นธาตุดินของธาตุไม้เป็นเรื่องของการเงินแสดงว่าชีวิตช่วงวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความคิดชอบหาเงิน หรือ ดวงเขาเองเนี่ย จะทำอะไรมักจะมีคู่แข่งขันเด็กในรุ่นเดียวกันเกิดมานะคะหรือเป็นญาติพี่น้องก็จะมีการแข่งขันการถูกเปรียบเทียบหรือมีความสนิทสนมกับญาติพี่น้องนะคะมีความใกล้เคียงกันหรือมีญาติพี่น้องเกิดมาในช่วงอายุใกล้กันนะคะแต่เป็นญาติกันบวกกับตำแหน่งเดือนเกิดเนี่ยเป็นใช้ก็คือ เป็นเรื่องของครอบครัวใหญ่นะคะพ่อเขาสามารถที่จะ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเด็กสองคนนี้ในครอบครัวทั้งคนใกล้คนไกลก็จะมีความสัมพันธภาพของจุดนั้นถ้าเราดูในลักษณะรูปดวงของเด็กคนหนึ่งที่กำเนิด แต่ถ้าสมมุติเราดูในลักษณะ ดวงชะตาของเขาเนื่องจากเขาเกิดปีกุลนะคะ เดือนชะตาเกิดเนี่ย เกิดเดือนชวดนะคะหรือว่าเดือนหนูก็ประมาณเดือนธันวาคมนะคะถ้าถามว่าเขาเกิดในวันเกิดของเขาเนี่ยนะคะเขาเกิด30ธันวาถามว่าทำไมเป็นเดือนหนูนะคะเดือนหนูก็คือเดือนชวดนะคะ เดือนธันวาคมนะคะก็จะไปสิ้นสุดเนี่ย ประมาณวันที่ 6-7 นะคะของเดือนมกราคมจะสิ้นสุดของเดือนหนูเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะดวงเนี่ยเป็นพื้นที่ธาตุน้ำไม่ค่อยส่งเสริมตัวเขานะคะถ้าถามว่าตัวเขากับตำแหน่งปี อันไหนตำแหน่งดีกว่าตำแหน่งตัวชะตาเกิดเขาตำแหน่งดีกว่านะคะแต่พื้นที่ของการกำเนิดใช้มาจาก ในตำแหน่งของปีกับเดือนเป็นพื้นที่สนับสนุนของกำลังของ เดือนชะตาเกิดก็แปลว่า มันเหมือนกับเป็นสายใยในครอบครัวนะคะเหมือนกับถ้าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของรูปดวงแบบนี้ก็หมายความว่าเด็กคนนี้เกิดมานะคะ ก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหรือจังหวะชีวิตที่ดีในครอบครัวนะคะแต่ก็จะมีเรื่องของการหุ้นส่วนหรืออะไรในช่วงระยะเวลานั้นบวกกับมีความสัมพันธภาพกับเครือญาตินะคะอันนี้คือตำแหน่งที่บ่งบอกแต่คราวนี้เรามาดูในเรื่องของเดินดวงชะตากันนิดนึงนะคะเมื่อเราเดินดวงชะตาจะเห็นว่าณเวลานี้เนี่ยตัวเขาเองเดินดวงชะตาเป็นธาตุไม้เหมือนกับตัวเขาเองด้วยนะคะแต่เป็นละกานะคะเท่ากับว่าตัวเขาเองเนี่ยสัมพันธภาพของธาตุด้วยกันเนี่ยเท่ากับเขานั่งกุทรัพย์แต่สัมพันธภาพของตรงจุดตำแหน่งปีเป็นลักษณะการเริ่มต้นก็แปลว่าเขาจะได้รับตำแหน่งอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงเดินดวงชะตานี้ช่วงเดินดวงชะตานี้นะคะถ้าเรามองเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงอายุ27 ปีนะคะปัจจุบันเนี่ย38นะคะเกิดพ.ศ. 2538 ถ้าอายุ30นะคะก็จะอายุก็ต้องปี68นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอายุประมาณ27เพิ่งย้ายดวงชะตานะคะย้ายดวงชะตาในช่วงอายุ27ปี เพราะว่าตอนณเวลานี้เขามีอายุอยู่ที่28ถึง29ปีนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเขาเพิ่งจะเดินดวงชะตานี้ก็จะส่งเสริมให้กับตัวเขาทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ได้รับอะไรมาง่ายๆนะคะถือว่าเป็นดวงชะตาแข็งแกร่งไหมแข็งแกร่งแข็งแกร่งจากการที่เป็นธาตุเดียวกันทั้งดวงแต่ลักษณะของการรวมธาตุนะคะเนื่องจากตำแหน่ง ที่เดินดวงชะตาเป็นละกานะคะแต่เนื่องจากเดินดวงเป็นธาตุไม้ธาตุตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเขาจะมีความสามารถในการ present ตัวเองและสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะลักษณะดวงแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ เรามาดูลักษณะโครงสร้างโหงวเฮ้งสักนิดหนึ่งนะคะโครงสร้างโหงวเฮ้งนะคะของดวงของคิมแทยองนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะใช่คิมแทยอง นะคะ คิมแทยองนะคะ ลักษณะของ ช่วงอายุเดินใบหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่หน้าผากสวยนะคะช่วงจมูกเนี่ย จะทำไม่ทำณเวลาปัจจุบันเราจะดูในช่วงของการดู โหงวเฮ้งเนี่ยคุณจะทำศัลยกรรมมาแล้วหรือไม่ทำ ไม่มีผลนะคะแต่ณเวลาขนาดในช่วงแต่ละปีที่คุณมีโครงสร้างใบหน้าหลังจากการทำศัลยกรรมก็ดีหรืออะไรแล้วแต่ ถ้าเป็นลักษณะที่ balance กับรูปดวงชะตาหรือช่วงเดินดวงชะตาก็บ่งบอกว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสและประสบความสำเร็จความสำเร็จที่เกิดจากอะไรเกิดจากความ คือคนเราถ้าเรามนุษย์เราถ้ามีความ โชคดีหรืออะไร ดีๆเข้ามามันจะมีออร่ามีพลังนะคะเมื่อเรามีพลังเนี่ยมันจะเป็นออกมาทางเลือดลมแล้วก็ แววตานะคะสิ่งที่เราจะเห็นได้จากความสำเร็จของคนเราอยู่ที่แววตานะคะอยู่ที่ผิวพรรณอยู่ที่เลือดลมนะคะถ้าทุกอย่างมัน perfect ทุกอย่างมันจะ กลับมาสู่ให้กับตัวเราเนี่ย ในด้านดี ส่งเสริมที่เห็นอันดับแรกคือแววตานะคะเรื่องของการใส่คอนแทคเลนส์ก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถามว่ามีผลไหมไม่มีผลนะคะแต่ก็อย่างว่าถ้าในกรณีว่าดวงตาของเราใสคุณจะใส่คอนแทคเลนส์ยังไงให้เป็นสีเทาสีอะไรแล้วแต่มันจะมีประกายเปล่งออกมาตรงจุดเปล่งตรงนี้แหละคือความสำเร็จ ที่คุณได้รับจาก สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าชีวิตของคนเราจะเดินดวงในลักษณะไหนตามจังหวะชีวิตถ้าดวงชะตาชีวิตของคุณดีความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะความสำเร็จเกิดมาจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและดวงชะตาของคุณกำลังรองรับในฐานของเดินดวงชะตาที่ดีนะคะ เอานะเรามาดูลักษณะของหน้าผากนะคะ หน้าผากกับคิ้วเนี่ย balance กันนะในกรณีที่ ช่วงเนี้ยแบ่ง3ส่วนแทบเท่ากันนะคะคิ้วคมเข้ม ตาขาวตาดำชัดเจนนะคะ ปัจจุบันอายุ 28 ปีอยู่ช่วงนี้นะคะ ถ้าช่วงหน้าผากตรงนี้ดีย่อมบ่งบอกว่าชีวิตในช่วงอายุ 25 ที่เข้าเบญจเพสนะคะจนถึง 30 นะคะ ถึง 36 จะอยู่ที่ตรงช่วงตานะคะแต่ตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะชีวิตของคนเรามีม่านที่สำคัญอยู่5ตำแหน่งก็คือหน้าผากแก้ม2แก้มโหนกนะคะปลายจมูกแล้วก็ปลายคางนะคะ5ตำแหน่งนะคะตำแหน่งจมูกเป็นตำแหน่งทรัพย์ตำแหน่งหน้าผากเป็นตำแหน่งการได้รับโอกาสตำแหน่งโหนกแก้มสองข้างก็คือการมีพลังนะคะในการตัดสินใจนะคะตำแหน่งคางคือ ความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าทั้ง5ในใบหน้าเนี่ยมัน balance แล้วก็มีเลือดลมที่ดีย่อมบอกว่าช่วงจังหวะชีวิตตรงนั้นดีแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาดูที่ปลายจมูกกันปลายจมูกของเขาเนี่ยดีนะคะปลายกดงุ้งนะคะก็คือมีความสามารถในการตัดสินใจ ได้มากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยเพราะว่าปีกจมูกค่อนข้างมีเนื้อนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องของใบหูเป็นเรื่องคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าอยู่นอกกรอบเมื่อตัดสินใจทำอะไรแล้วคิดที่จะทำแล้วก็จะทำให้ได้มีความมุ่งมั่นนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเรื่องของความมุ่งมั่นเรื่องของแววตาที่ถ้ามีประกายสดใสก็หมายถึงว่าพลังชีวิตดีนะคะการก้าวเดินในชีวิตช่วงนั้นถือว่าเป็นจากจังหวะชีวิตที่ดีนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดนี้นิดนึงในช่วงแต่ละปีของดวงเขานะคะ ในช่วงแต่ละปีของดวงเขานะคะเราจะเริ่มดูในปีนี้กันก่อนปีนี้ปีเถาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังชีวิตที่ดีนะคะส่วนปี 2567 ก็ดีนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยนั่งคูทรัพย์ของปีนะคะแล้วก็ตำแหน่งธาตุไม้2ปีนะคะถือว่าดีปีนี้น้ำมาราศีธาตุบนนะคะก็ถือว่ายังดีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดี6 6 6 7 6 8นะคะ แต่68ชงตำแหน่งปีก็จะหมายถึงว่าชีวิตอาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวและปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานหรือรูปแบบของความสำเร็จก็จะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมจะไม่เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นจังหวะชีวิตที่ดีและสร้างความสำเร็จให้เขานะคะถึงลักษณะของการชงและลักษณะของการชงเนี้ย คือการชงมันจะมีทั้งหมด3กลุ่มนะคะกลุ่มธาตุดินกลุ่มธาตุ ความสงบนิ่งแล้วก็กลุ่มธาตุเคลื่อนไหวนะคะกลุ่มธาตุดินเนี่ยจะเป็นลักษณะของการผลัดเปลี่ยนแบบที่คุณคาดไม่ถึงกลุ่มลักษณะของการเคลื่อนไหวก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้น ที่ว่าเราจะต้องวิ่งเต้นดิ้นรนหรือว่าต้องพยายาม มันจะทำให้คุณนะไม่สามารถแม้แต่คุณวิ่งเต้นหรือจะพยายามทำสิ่งใดก็จะไม่ได้รับโอกาสนั้นนะคะส่วนในตำแหน่งของความมั่นคงนะคะกลุ่มพวกละกานะคะ มะเมีย วอกเป็นกลุ่มการเคลื่อนไหว ถ้าเป็นกลุ่มชวดนะคะ ละกาเถาะ แล้วก็มะเมียในกลุ่มการนิ่งสงบความนิ่งสงบถ้าเกิดในกลุ่มนี้ชงก็จะหมายถึงว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะต้องวิ่งเต้นเดินทางตลอดจากที่คุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ต้องทำอะไรคุณกลับจะต้องวิ่งเพื่อจะทำให้มันเกิดผลงานนะคะส่วนตำแหน่งการเคลื่อนไหวถ้าเป็นลักษณะของชงก็แปลว่าคุณจะวิ่งเต้นทำอะไรสารพัดก็จะมีแต่เรื่องที่ทำให้ไม่สำเร็จหรือคนที่เขาเข้ามาดูแลคุณสนับสนุนคุณแม้จะวิ่งเต้นเท่าไหร่ก็อาจจะยังไม่ส่งผลดีนะคะเพราะตำแหน่งของคิมเทยองเนี่ยนะคะรูปดวงเขานะคะตำแหน่งปีชงแต่ตำแหน่งตัวเขาไม่ได้ชงนะคะตำแหน่งตัวเขาไม่ชงเข้าหลักห้าเป็นพื้นที่ธาตุ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับตัวเขาแปลว่าถึงเขาจะไม่ต้องวิ่งเต้นเขาก็ได้รับความนิยมชมชอบและได้รับโอกาสในสิ่งนั้นนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่บ่งบอกแต่ถ้าคนบางคนเขาจะมีอารมณ์ของความรู้สึกที่อยากจะเคลื่อนไหวตลอดและถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเขาก็จะรู้สึก เหมือนกับไม่ได้เป็นไปตามที่เขาหวังนะคะอาจจะหงุดหงิดบ้างอาจจะเป็นปีที่หงุดหงิดอาจจะเป็นปีที่ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าที่ควรมาดูต่อมานะคะ69 70นะคะพื้นที่กลุ่มธาตุไฟนะคะตำแหน่งดีคือตำแหน่งปี 70นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงปีชงปีมะเสงแล้วก็ปีมะเมียเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ก็ไม่ได้เสียแต่เป็นพื้นที่ธาตุไฟส่งเสริมเพราะว่าตัวเขาเองจะต้องพัฒนาตัวเองหรือทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะแล้วก็มาพื้นที่กลุ่มธาตุทองตรงจุดนี้จะไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นดวงเขาเดินถึงปี 70นะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ ดวงชะตาที่ เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเขาเดินดวงชะตาเปลี่ยนเป็นละกานะคะคนที่เป็นดวงชะตาที่เดินดวงละกาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้ความคิดนะคะเป็นลักษณะของการไตร่ตรองแล้วก็การนิ่งเพื่อค้นหาอะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้น การเดินดวงชะตาที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเขาเดินดวงชะตาปีจอก่อนนะคะเป็นจอเนี่ยเป็นธาตุดินเป็นกู่ทรัพย์ของคนในธาตุดวงชะตาของเขานะคะก็แปลว่าเขาทำอะไรก็จะได้รับโอกาสมีคนให้การสนับสนุน หาทรัพย์ได้เยอะนะคะโดยเฉพาะธาตุบนเนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะสิ่งที่เขาทำเขาลงทุนลงแรงไปเขาจะได้รับผลเป็นทรัพย์สมบัตินะคะถึงแม้ว่าเขาจะต้องจ่ายออกไป นะคะ เพื่อ นำมาซึ่งชื่อเสียงนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องคุ้มค่านะคะถ้าเรามองในมุมนี้ก็คือการคุ้มค่านะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์นะคะว่า คิมแทยองเนี่ยนะคะกับชีวิตดีๆเนี่ยนะคะ คือถ้าเปรียบเทียบว่าดวงดีไหมถือว่าดวงดีนะคะดวงที่ มีคนช่วยเหลือแต่ก็มีคู่แข่งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะมีคู่เปรียบเทียบเสมอนะคะดวงชะตาของคนเราและสถานการณ์และก็เหตุผลต่างๆย่อมไม่เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะได้ข้อมูลความรู้ไปพอสมควรแล้ว ทางช่องจะเน้นทำคลิปที่สั้นลงแล้วก็ให้ข้อมูลความรู้สำหรับคนที่อยากมีความรู้นะคะในเรื่องของโหราศาสตร์จีนในการวิเคราะห์พยายามไม่พูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์แต่เรื่องของการดูดวงจริงๆหรืออะไรต่างๆอันนั้นต้องดูรูปดวงแล้วก็ทำความเข้าใจกับรูปดวงด้วยนะคะเพราะสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆในการดูดวง นอกจากดู ที่รูปดวงแล้วจังหวะชีวิตแล้วยังจะต้องมีเรื่องของปีที่มาแล้วก็ในเดือนในทั้งหมด12เดือนด้วยนะคะ ชีวิตของคนเรามันไม่ได้สำเร็จรูปนะคะเหมือนกับที่เรากำหนดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องรวมกันอยู่แค่นี้แล้วก็จัดการแค่นี้เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันไม่เหมือนเดิมทุกวันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะมีความยาวพอสมควรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง คนรู้ดวงด้วยนะคะคราวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเดียวกับ TikTok เพื่อทำความเข้าใจและสามารถไปดูข้อมูลเรื่องของโหราศาสตร์จีนนะคะโหราศาสตร์ไทยเรื่องของความรู้เรื่องดวง สำหรับคนที่สนใจนะคะอาจจะ ยังไม่ได้ทำเป็นคลิปโดยตรงแต่เป็นเรื่องของ การนำเสนอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะคะเรื่องของดวงต่างๆนะคะถ้าใครสนใจเรื่องดวงก็ไปติดตามได้ที่ TikTok ในช่องนั้นได้นะคะคนรู้ดวงสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ